สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของลาภลอยนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูเล่มเล็กๆของเขาก่อน เอาตรงนี้สำคัญมากเลย มีคนบอกว่าเข้าบ่อย อ่างวดนี้นะคะ แคปได้แคปนะคะ เอ้ย แคปจ้า หนึ่งสอง อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เราจะไม่พูดเด้อ เราจะไม่พูดเยอะนะเล่มเล็กเนี่ย อ้าว ศูนย์ หลักสิบ ศูนย์กับห้าเด้อ ศูนย์สี่ห้าสี่นะคะ เด่นเน้นศูนย์สี่นะ มีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าสอง ล่างให้ห้าเก้าเจ็ดเก้า อ่า ประมาณนี้ จะเก็บไว้ให้ดู เทียบของเก่าเขางวดที่แล้ว งวดที่แล้วหน้าปกเขาหลุดนะคะ งวดที่แล้ว สิบหก มีนานะคะ เล่มเล็กเขา มีคนบอกว่าเข้าบ่อยมากเลย ให้หกด้วย เน้นหกสอง ออกหกสามนะคะ เข้าตัวรองนะ เข้าตัวนี้นะ หกสามตรงๆนะคะ หลักสิบนะ อืม ล่าง ล่างหลุดด้วยจ้า ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวงวดนี้จะเก็บไว้ให้ดูอีกนะ งวดที่แล้วเด่นหลุดนะคะ หน้าปกสามตัว ไม่มานะ มาเนี่ยสองตัวห้ากับหก งวดนี้เด่นสองตัวสามตัว มีห้าศูนย์สี่อีกแล้ว ตรงนี้ก็จะมีห้าศูนย์สี่มีเจ็ดมีหนึ่งค่ะ ลาภลอยงวดนี้ หลุดมาสองงวดติดดูแนวทางเขาก่อน หลังจากที่ไม่เคยหลุดเลยก็หลุดมาสองงวดติดแล้ว ออกห้าหกสาม หลุดอีกแล้วค่ะ ไม่มีเข้า เดี๋ยวรอบหน้าจะเปลี่ยนปกหน้าเล่มใหม่แล้ว เต็มแล้วนะคะ ของลาภลอย อ่างวดนี้ดูหน้าศิลาเลขก่อน อ่าเด่นศูนย์เหมือนกันเลย หลักสิบห้ากับศูนย์ เหมือนปกหรือเปล่า อืมห้ากับศูนย์เหมือนกัน งวดที่แล้วให้หกกับหนึ่ง อ่างวดนี้ห้าสี่ศูนย์สี่ค่ะตัวเด่นห้าสองศูนย์สองนะคะ ล่างให้ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดค่ะห้าหกเก้าหก เอ๊ งวดที่แล้วห้าสามนะ ห้าสามกับศูนย์สามนะคะ ไม่เข้านะคะศิลาเลขงวดที่แล้ว เกือบ แต่ว่าปก ปกสีชมพูเข้าๆเนาะ แอดง่วงมากเลยอ่า ตรงนี้ ยี่สิบชุดบนยี่สิบชุดล่างนะคะ แคปได้แคปค่ะงวดที่แล้วเข้าบน เข้าหกสามบนตรงๆนะคะ เข้าแค่บนเด้อล่างไม่เข้า ไปเร็วๆหน่อยนะงวดนี้ หลายหน้าอยู่โชคชะตาราศี อาม่าให้ลาบ เด่นศูนย์แปดเจ็ดแปดล่างสามตัวห้าศูนย์สองห้าเจ็ดสอง อาม่าไม่เข้าแล้วมั้งงวดที่แล้วก็ไม่เข้า ให้ห้าสามออกหกสาม หน้านอนมา นอนมาหกห้าหนึ่งห้านะคะ ตัวเน้นตัวเน้นงวดที่แล้วก็ไม่เข้า ให้เจ็ดสาม ออกหกสาม จับว่าง หนึ่งห้าหกห้าแล้วชุดเดียวสี่หนึ่งสอง นะต่อไปคนตาทิพย์ ข้อมูลหลักสิบ เจ็ดห้าเก้าห้านะคะล่างให้หกห้าสามห้า อาจารย์ฟ้าสั่ง ห้าแปดเจ็ดแปดเจ็ดเม็ดเดียว แปดสี่แปดสองแปดสาม ลาภลอยฟันธง หกหนึ่ง สองห้าแปดห้า ต่อไปหน้าโยนเหรียญค่ะ โยนเหรียญงวดนี้เด่นเจ็ดห้าสองห้า เจ็ดสามสองสามค่ะ หัวก้อยสี่ศูนย์ห้าศูนย์ กลางอากาศ ดัชนีชี้โชครายวัน ข้อมูลพิเศษ หน้านี้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เราดูก่อนงวดก่อนเข้า อืม นานๆจะเห็นเข้าสามตัวสักทีหนึ่ง ปกติไม่ค่อยเข้าเด้อ ปกติไม่ค่อยเข้านะคะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ห้า หก สาม งวดนี้แหละ งวดที่แล้วนี่แหละเข้าเข้าตรงๆ ปกติเขาก็หลุดดีดี เพราะว่าตัวเลขน้อยมันจะหลุดบ่อย งวดนี้แคปไปดูได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เลขพระบอกงวดนี้ค่ะ เด่นสี่ห้าห้าสี่ ชุดเดียวห้าสอง ลาภลอยฟันธง หนึ่งหก เม็ดเดียว แปดสอง แปดหนึ่งเจ็ด ต่อไปลาภลอยปักหลัก ปักหลักร้อยสิบหน่วยและ แคปได้แคปค่ะ เดี๋ยวดูก่อนของเก่าถูกปะ ไม่เข้าแฮะ เข้าแค่หลักสิบหลักหน่วย อ๋อ เข้าเหมือนกัน สามแถวก็เข้าแล้วทำไมอันนี้จะไม่เข้า ห้า หก สามจ้า งวดที่แล้วจ้ะ อ่า งวดนี้แคปไปเปรียบเทียบกันดูได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ่า ย้ายลาภลอยปักหลัก หก สอง สาม สอง เลขท้ายนะคะ ฝั่งนี้ ท้ายสองตัว งวดที่แล้วก็บ่เข้า อ่า หน้านี้อย่ามองข้าม หลายหน้ามากเลยมหาลาภลอยเนี่ย เม็ดเดียวหนึ่งเก้าแปดหกเจ็ดหก ง่วงมากเลย อ่าข้อมูลเลขดับเลขดับงวดนี้ค่ะ ดับก็แม่นอยู่นะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย งวดที่แล้วเข้าหมดเลย เข้าเข้าดีอยู่นะนานๆจะหลุดทีนึงร้อยสิบหน่วย อ่างวดที่แล้วค่ะ งวดนี้ฝากไว้พิจารณาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ดับดับเลขดับหลุดไหมงออ่างวดที่แล้วก็ดับจริงๆนะไม่มาสักตัวเลยนะ อ่าเอาอยู่นะคะเลขดับนะ ฝันดีศูนย์สี่ห้าสี่ เม็ดเดียวฝันทองสามเก้าห้าเก้า อืมฝันดีมีหกสามด้วยแฮะ เขาให้สาม เข้าบนนะจ๊ะ ล่างไม่เข้า ฝั่งนี้ยาใจคนจนงวดนี้ค่ะ สี่หนึ่งเม็ดเดียวห้าสี่เจ็ด ล่างเจ็ดสองเจ็ดเก้า อ้าวช็อตเด็ด ช็อตเด็ดลาภลอย มีห้าหกห้าเจ็ดห้าสี่ห้าสองห้าสาม ช็อตเด็ดงวดที่แล้วก็สองก็ไม่เข้า อ้าวข้อมูลหลักสิบ ท้ายเล่มนะคะ มีเจ็ดสามมีห้าเจ็ด ห้าสองห้าแปดเจ็ดแปดเจ็ดสองเจ็ดเจ็ด ข้อมูลหลักสิบล่างอันนี้ล่าง สี่สองสี่ห้าสี่หกห้าหกห้าห้าห้าสอง งวดที่แล้วหลุด อ๋อมีเข้าข้อมูลหลักสิบ หลักสิบมีเข้าหกสามนะคะ หลักสิบหกก็แม่นอยู่เด้อ อ่าดูท้ายเล่มของลาภลอย อ่าบางคนชอบดูท้ายเล่มเพราะว่ามันมีอะไรนะ มีหนังสือเยอะ นี่ในดวงใจเลิกดีเลขมาวินงวดนี้ มาวินห้าสามเจ็ดสามหนึ่งสาม ฤกษ์ดีเก้าสองศูนย์สองเจ็ดสี่ค่ะ ใครอยากแคปหน้าปกไปหลังปกไปขยายดูได้นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ โอ้งวดที่แล้วห้าสามเจ็ดสามดังมากเลย ในดวงใจเขาก็ให้หกสามนะงวดที่แล้ว นี่เจ็ดสาม มาห้าสามเจ็ดสาม อ้าวแคปค่ะ จบการบรรยายหนังสือลาภลอยงวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ